It's my sweet beginning.
กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง The Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft EP ที่ 29 นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนี่เลยนะครับ ก็คง ดูชื่อออกนะครับ ชื่อว่าโรงหนังดาวเหนือนะครับ นี่เลย นี่นะครับ อันนี้คือโรงหนังของผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโรงหนังในเกม Minecraft นะครับ และนี่ก็คือชื่อร้านนะครับ ชื่อร้านชื่อว่าดาวเหนือนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีดอกไม้สองทางนะครับ นี่ แล้วก็นั่งได้นะครับ นี่นะครับ ก็นั่งรอจนกว่าร้านจะเปิดนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากใครมาเช้านะครับ ก็ต้องนั่งรอนะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลย พอเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีหนังสือสมุดอะไรต่างๆครับ ก็จะเป็นหนังสือสมุด ของหนังนะครับ นี่ แล้วก็มีพวกดอกไม้นะครับ แล้ว ก็มีตู้ปลานะครับ นี่เลย นี่นะครับ จะมีตู้ปลานะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ซื้อตั๋วหนังนะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือร้านเครื่องดื่มนะครับ นี่นะครับ ร้านน้ำอัดลมนะครับ อันนี้ก็คือร้านฟักคอนนะครับ นี่นะครับ นี่เลย งั้นเราไปกันต่อ เลยนะครับ นี่ และโซนนี้นะครับ ก็จะเป็น เอาไว้รอนะครับ เอาไว้รอหนังเราฉายนะครับ ก็เป็นที่นั่งพักนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ก็คือจะมาเป็นแบบคู่ๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นคู่สาวคู่บ่าวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ก็จะมีสองสีนะครับ นี่เลย และอันนี้ก็คือจะมาเป็นแบบ คู่ๆเป็นแบบ ครอบครัวนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบครอบครัวนะครับ และจุดตรงนี้นะครับ ก็คือมากันเป็นแบบซุปเปอร์ครอบครัวเลยนะครับ ก็คือจะมา10 20 คนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องได้มานั่งนี้นะครับ และนี่ก็คือเป็นที่สำหรับทุกคนนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากใครไม่อยากนั่งเป็นแบบอื่นๆนะครับ ก็หาที่นั่งแบบ ธรรมดานะครับ นี่นะครับ งั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายของนะครับ นี่นะครับ จะเป็นร้านขายของ จะเป็นร้าน ขายของซ่อมอื่นๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ที่เอาไว้ดูพวก โฆษณานะครับ นี่นะครับ จะเป็น โฆษณาต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่เลย ถ้าหากใครไม่เห็นก็ต้องเพิ่มแสงนะครับ นี่นะครับ เพราะที่นี่คือโรงหนังนะครับ ก็ต้องทำให้มืดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ นี่นะครับ สีฟ้าก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ห้องน้ำชาย พอเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ ต่อไปไปฝั่งห้องน้ำหญิงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำหญิงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ห้องน้ำหญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ งั้นเราไปชั้นที่2กันเลยนะครับ ชั้นแรกก็หมดไปแล้วนะครับ นี่อ้อ อีกที่นะครับ อีกที่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรอกันนะครับ และต่อมาก็คือเป็นที่ ไปดูหนังนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโรงหนังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็คือเราอยากนั่งที่ไหน เราก็นั่งได้นะครับ ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าหากไปชั้นล่างก็จะได้แหงนขึ้น จะได้แหงนขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่เลย ห้องพอตัวห้องก็จะออกมืดๆนะครับ และตัวนี้ก็คือลำโพงนะครับ นี่เลยลำโพง งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ อันต่อมาก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นห้องหนังโรงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นห้องหนังโรง โอเคนะครับ นี่นะครับ งั้นเราขอลงไปกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือหลังจากเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปดูเลยนะครับ นี่ งั้นเราต้องบินขึ้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วชั้นต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และชั้นนี้ก็คือนี่นะครับ ก็จะมีป้ายติดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นโรงเด็กนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นเด็กนะครับ นี่นะครับ นี่เลย ชั้นก็คือชั้นล่าง ก็คือชั้นล่างจะเป็นชั้นของผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาคือชั้นเด็กนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับ นี่เลย และอันนี้ก็จะเป็นร้านของเล่น figure นะครับ นี่เลย อันนี้ก็ร้านน้ำ อันนี้ก็ร้านฟักคอนนะครับ นี่ งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ ต่อมาคือตรงนี้นะครับ ก็คือจะมากันเป็นแบบครอบครัวนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบครอบครัวเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้เป็นเดี่ยวๆนะครับ นี่นะครับ และจุดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นที่นั่งเอาไว้สำหรับเป็นคู่นะครับ เป็นเอาไว้สำหรับลูกแล้วก็แม่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะสำหรับตัวผมคิดว่าเด็กนะครับ ก็คือมักดูหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับงั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องเล่น จะเป็นเครื่อง อ๋อจะเป็นเครื่องเล่นไว้เอาไว้สำหรับเด็กนะครับ ก็คือบางคนก็คือเด็ก จะรอดูหนังใช่ไหมครับ แต่ว่ามันนานนะครับ นี่ งั้นเราก็มีที่เล่นสำหรับเด็กนะครับ ก็คือจะมี แทมโพลีนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแทมโพลีน นี่นะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นที่วิ่งสำหรับเด็กนะครับ นี่นะครับ ก็คือเราวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป แล้วก็สไลด์นะครับ นี่นะครับ นี่เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ออกไปกันก่อนนะครับ แล้วอันนี้ก็คือ สไลเดอร์สำหรับเด็ก เด็กนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีตู้ปลาเหมือนกันนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ก็จะมีปลาสักตัวหรือสองตัวนะครับ นี่ งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ นี่ และอันนี้ก็คือที่โฆษณานะครับ นี่นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไป ไปดูข้างในโรงกันเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ และนี่ก็คือ โรงหนังสำหรับเด็กนะครับ ก็คือ โรงสำหรับเด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็คือเราอยากนั่งที่ไหนก็นั่งเลย เลยนะครับ นี่นะครับ และส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง และอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ แต่ว่าตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าอันนี้คือเป็นที่นั่งสำหรับพิเศษหรือว่าเป็นกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตัวผมก็ไม่เคยนั่งนะครับ เพราะว่าผมเคยนั่งแค่แบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่เลย นี่เลย และโรงเด็กก็คือถ้าหากหนังยังไม่มานะครับ ก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแทมโพลีนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาไว้สำหรับให้เด็กโดดเล่นนะครับ นี่นะครับ ต่อไปไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปไปห้องนู้นกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะมีสไลเดอร์นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ถ้าหากเด็กเบื่อนะครับ ก็จะมีสไลเดอร์นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ นี่ ต่อไปไปกันต่อเลยนะครับ นี่ เราก็ปิดไว้ก่อน นะครับ อันต่อมา ก็คือห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะมี เดี๋ยวนะครับ เครื่องแหลก นี่ ห้องนี้ก็จะมีแทมโพลีนนะครับ นี่นะครับ จะมีแทมโพลีนนะครับ และนี่ก็คือสไลเดอร์นะครับ ก็คือห้องนี้จะเป็น พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือมันจะเป็นห้องใหญ่นะครับ นี่นะครับ และห้องนี้ก็คือจะมีที่นั่งเพิ่มขึ้นมาครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นนั่งแบบคู่นะครับ และอันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ลำโพงก็มีหมดทุกห้องเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วปิดห้องไปก่อน โอเคนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็คือเราซื้อตั๋ว ตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็คือโรงเด็กนะครับ ต่อไปก็คือออกไปข้างนอกนะครับ และยังมีต่อนะครับ ก่อนอื่นผมขอปรับสภาพอากาศ นะครับ นี่ พอหลังจากออกมานะครับ ต่อมาก็คือจะเป็น จะไว้เป็นที่เป็นลานจอดรถนะครับ เราก็ต้องเสกรถออกมาซะก่อนนะครับ ออกมาแล้วก็ นี่ แล้วเราก็ขับไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะครับ ไปจอด ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนออกก็แค่ออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้ก่อนนะครับ เรากดค้าง ถึงก็คือถึงแสงแดดนะครับ ก็จะกดปล่อยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปกันต่อนะครับ เราไปกันต่อนะครับ ต่อมาก็จะเป็น จะเป็นสวนนะครับ จะเป็นเอาไว้ ถ่ายรูป ก็คือจะไว้นั่งเล่นรอหนังออกก็คือออกมาชมวิวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ขยะนะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือจะเป็นที่นั่งนะครับ นี่ จะเป็นที่นั่งคู่ๆนะครับ แล้วก็มีดอกไม้แสนสวยนะครับ นี่ครับ ด้านนอก ก็จะมองข้างในเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่เลย และตรงนี้ก็จะมี หัวใจนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหัวใจนะครับ แล้วก็มีพวกสัตว์นะครับ นี่นะครับ จะมีหมูนะครับ นี่ เลย แล้วก็ จะนั่งรอหนังก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเบื่อๆก็มานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ และตรงนี้ก็จะมีบ่อปลานะครับ นี่นะครับ จะมีบ่อปลา จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ และเราก็ต้องเข้าไปข้างในกันอีกนะครับ แล้วก็จะมีตรงสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ออกไป นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปิดนะครับนี่นะครับ จะ ก็คือที่ปิดนะครับก็คือจะเป็นข้างในนะครับนี่นะครับก็จะปิดเปิดปิดเปิดได้นะครับนี่นะครับ ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ร้านปิดนะครับก็ตรงนี้ก็จะปิดนำนะครับนี่นะครับแต่ว่าถ้าหากใครมาเช้า ก็นี่นะครับนี่นะครับ จะมีที่นั่งนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ โอเคนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่